ศึกชิงแชมป์สกูตเตอร์ไฟฟ้าปี 2021 กับแชมป์เก่า Ninebot Max กับน้องใหม่ Ninebot F40 ของปี 2021 ไปดูกัน ยกที่ 1 เปรียบเทียบสเปค อย่างแรกนะฮะเราไปดูกันที่ล้อนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Max หรือว่า F40 เนี่ยต่างก็มาด้วยล้อยางลมขนาด 10 นิ้วนะครับ แต่ว่าของ Max เนี่ยจะมีสารกันรั่วอยู่ข้างในด้วยนะครับผม แต่ว่ารุ่น F40 เนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะครับเพราะว่ามาพร้อมกับยาง spare ถึง 1 เซตนะครับ ต่อไปเรื่องเบรกนะครับ เบรกของทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยอาจจะคนละรูปแบบกันนะฮะ ของ Ninebot Max เนี่ยจะเป็นรูปแบบของ drum brake แล้วก็มี Electric Brake นะครับ แต่ว่าของ F40 เนี่ยจะเป็น Disc Brake อย่างต่อไปในเรื่องของโครงสร้างนะฮะ Ninebot Max หนัก 18.7 กิโลกรัมนะครับ ลักษณะมั่นคงแข็งแรงถึกทนแน่นอนนะครับ ส่วนของ F40 เนี่ยน้ำหนัก 15.8 กิโลกรัมนะครับ เคลื่อนไหวคล่องแคล่วยกง่ายนะครับ ต่อไปในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ Ninebot Max นะครับ Max สมชื่อมากับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สุดของ Segway Ninebot นะครับที่ทำสกูตเตอร์มาอยู่ที่ 15.3 แอมป์อาวนะครับหรือว่าวิ่งได้มากที่สุดถึง 65 กิโลเมตรต่อชาร์จ ใช้เวลาในการชาร์จ 7 ชั่วโมง ในส่วนของรุ่น F40 นะครับอยู่ที่ 10.2 แอมป์อาวนะครับและวิ่งได้ 40 กิโลเมตรต่อการชาร์จ ใช้เวลาชาร์จ 6.5 ชั่วโมง ในเรื่องมอเตอร์นะฮะทั้ง 2 รุ่นนะครับมาด้วยกำลังวัตต์ 350 วัตต์ nominal นะฮะแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 700 วัตต์ทำความเร็วได้สูงสุด 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องรับประกัน การรับประกัน F40 คูณ 2 ไปเลยนะฮะการรับประกันมอเตอร์สูงสุดอยู่ที่ 2 ปี และแบตเตอรี่อยู่ที่ 1 ปี ตัวราคานะครับไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ Ninebot Max ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 33,900 บาท และ F40 อยู่ที่ 29,900 บาทครับ ยกที่ 1 ให้ Max ไปเลยครับ 1-0 ยกที่ 2 นะครับ Exterior นะฮะ ยกที่ 2 เนี่ยจริงๆแล้วจะมีทั้งความเห็นของผม และก็ความเห็นของ Community นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Facebook Group นะครับ YouTube แล้วก็ทาง IG นะครับผมสามารถติดตามได้ทั้ง 3 Channel นะครับผมตามนี้เลยตึ๊ดๆๆนะครับมาดูกันนะฮะว่า Exterior ของ 2 รุ่นนี้ต่างกันยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะฮะเราเริ่มจากด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ารุ่น Max เนี่ยสูงกว่า F40 เล็กน้อยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานของคนที่สูงนะครับมีส่วนสูงมากหน่อยสักประมาณ 170 บวกๆนะครับรุ่น Max เนี่ยจะเริ่มขี่สบายต่อมานะฮะ detail เล็กๆ อย่างเช่นกระดิ่งนะครับ Max ก็มีนะอยู่นี่เอง นะครับแต่ว่าในส่วนของ F Series เนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบของการ เนี่ยดีดเอา ในส่วนของคันเบรกเนี่ยเหมือนกันนะครับเป็นเบรกแบบว่าเป็น grip เอาอย่างนี้นะครับต่อมานะฮะในเรื่องของไฟหน้านะครับทั้ง 2 โมเดลนี้ลักษณะไฟ คล้ายกันมากนะครับผม ต่อมาในเรื่องของตัวคอตัว stem body ลงมาเนี่ยตรงนี้เนี่ย material เหมือนกันนะครับผมจนกระทั่งเราลามมาถึงข้างล่างในช่วงของข้อพับเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับในของ F Series เนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่ารุ่น Max เล็กน้อย ซึ่งการรับการสั่นคลอนเนี่ยของรุ่น Max เนี่ยจะทำได้ดีกว่าเล็กน้อย แต่ที่ต่างกันเลยเนี่ยจะเป็นในเรื่องของลักษณะการพับ การพับของตัวพับเนี่ยอยู่ด้านหน้า และการพับของรุ่น F Series เนี่ยจะอยู่ด้านหลัง อันนี้แล้วแต่คนถนัด ถ้าเกิดเราลงสกูตเตอร์มาแล้วเราแบบจะ unlock เลยนะครับ F Series ก็จะถนัดมือกว่านะครับ มาจนถึงด้านหน้านะฮะตรงนี้เองนะครับ ขนาดของยางทั้ง 2 รุ่นเนี่ยจริง ๆ แล้วถ้าว่าดูจาก spec sheet เนี่ยจะเห็นว่าเป็นยาง 10 นิ้วทั้งคู่ แต่จริง ๆ แล้วนะฮะหน้ายางของ Max เนี่ยใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับประมาณ 2 มิล ซึ่งหน้ายาง Max เนี่ยก็เลยมี grip ที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่า Max เนี่ยมีน้ำหนักที่มากกว่า เวลาไปขี่เนี่ย grip ของ Max เนี่ยก็จะแน่นกว่านะครับผม ต่อมาทางด้านข้างตรงนี้นี่อันเนี้ยทีเด็ดเลยนะครับผมคือระยะใต้ท้อง ซึ่งถ้าเกิดมองจากมุมกล้องฝั่งเนี้ยก็จะเห็นว่าตัวนั้นเนี่ยระยะใต้ท้องเนี่ยมันสูงกว่า ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีรีวิวให้ดูด้วยนะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่ผมบอกเลยว่าการขับจริงเนี่ยระยะใต้ท้องเนี่ยมีผล material ของใต้เครื่องเนี่ยของรุ่น Max เนี่ยมันเป็นพลาสติก แต่ว่าในรุ่นของ F40 เนี่ยมันเป็นอลูมิเนียม ดังนั้นเวลาที่เราจะเอาไปใช้งานเนี่ยเรายังสามารถเอาเท้าเนี่ยไปช้อนตัวใต้เครื่องนะครับเพื่อเอาไปยกขึ้นฟุตบาทโดยที่เราไม่เจ็บได้อีกด้วยนะฮะอันนี้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ดังนั้นใครชอบรุ่นไหนนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะฮะและสำหรับยกที่2นะครับก็จะเป็น Max นะฮะที่เป็นฝ่ายชนะไปนะครับเป็นคะแนนนำ 2-0
ยกที่ 3 แข่งขันบนทางวิบาก ตอนนี้เราอยู่ที่สนาม Eco Kart Monowheel HQ ครับ เรามาดูกันว่าใครจะทำเวลาได้เร็วกว่ากันบนการจำลองสถานการณ์จริง ไปชมกันครับ เริ่มกันที่ ninebot Max นะครับกับด่านแรก ปลดล็อกโซ่นะครับ ซึ่ง Max ก็ต้องล็อกที่ช่องว่างด้านหลัง ซึ่งมีพื้นที่ค่อนข้างแคบก็เสียเวลาเล็กน้อยในการจะถอดโซ่ออกนะครับ เอาละครับ เรียบร้อยแล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์พุ่งไปเลยครับ ปังชนกับฟุตบาทเข้าให้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ใต้ท้องที่ค่อนข้างน้อยนะครับ เจอฟุตบาทที่สูงประมาณ 12 เซนติเมตรก็จะขูดเป็นธรรมดาสำหรับการเข้าโค้งนะครับแม็กไม่มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าด้วยเครื่องที่มีน้ำหนักพอสมควร และก็อัตราเร่งที่ดี ถือว่ามีความมั่นคงในการเข้าโค้งทุกจุดครับ การทำความเร็วขณะที่พ้นโค้งนี่ถือว่านิ่มนวลหนักแน่น ไปได้ด้วยดีครับ กับโค้งไม่ว่าจะหักศอกแค่ไหน เอาละครับ เข้าโค้งอีกหนึ่งโค้ง และอีกหนึ่งโค้งก่อนจะไปเจอทางวิบากลูกระนาด3ลูกปังปังปังโอ้โค้งนิดหน่อยครับ ชนกับยางเข้าให้เพราะว่าน้ำหนักเครื่องที่น่าจะหนัก แล้วก็การยกข้ามก็ลำบากนิดหน่อยนะครับสำหรับการยกที่มือเดียว และสุดท้ายครับเป็นการพับและยกข้าม จบได้สวยครับกับ Ninebot Max ต่อเนื่องกันไปเลยกับ Ninebot F40 ครับ ออกตัวสตาร์ทได้ดีสำหรับการปลดล็อกของ F40 เนี่ยทำได้ง่ายครับ เพราะว่ามีโครงสามเหลี่ยมด้านหน้า ก็ถือว่าถอดโซ่ได้อย่างรวดเร็ว ประกอบได้อย่างง่ายดายออกตัวสตาร์ทไปโดยที่ไม่ต้องยกเลยครับ พ้นด้วยกับฟุตบาทที่สูง 12 เซนติเมตร ด่านแรกชิวๆครับกับ Ninebot F40 อัตราเร่งนะครับ ถือว่าทำได้ดีในการเข้าโค้งมีโยกเล็กน้อย ถ้าเทียบกับ Ninebot Max นะครับ เพราะว่าน้ำหนักของ Ninebot F40 เนี่ยเบากว่า แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับในการขับขี่ ทุกโค้งผ่านไปด้วยดี อัตราเร่งที่สวยงามคล่องแคล่ว โค้งนี่โอสบายครับ ไปแล้วครับ ถึงโค้งหักศอกเบรกก็ไม่มีปัญหาครับกับดิสเบรกที่ขนาดกว้าง 140 มิล อีกหนึ่งโค้ง และโค้งสุดท้ายก่อนเข้าทางลูกระนาด 3 ลูก ปังปังโอ้โค้งครับ โอ้โห แต่ว่าเบรกได้ดีนะครับ ยกก็ง่าย โอ้ เร็วกว่า Ninebot Max เยอะครับ การปลดล็อกก็ทำได้อย่างรวดเร็วไม่มีปัญหากับการปลดล็อกจากด้านใน และยกข้ามไปแล้วกับ 2 มือจบชิวๆ Ninebot F40 สรุปผลการแข่งขัน Ninebot Max ทำเวลาไปได้ 1 นาที 11 วินาที และ Ninebot F40 1 นาที 9 วินาทีทำให้ F40 ชนะไป และตีตื้นขึ้นมาเป็น 2-1 และยกสุดท้ายยกที่ 4 สมรรถภาพการเบรกและอัตราเร่งครับผมเราจะไปดูที่เบรกกันก่อน ก็จะเห็นได้ว่า Max เนี่ยทำการเบรกในระยะสั้นได้ดีกว่านะครับ นี่วิ่งมาที่ความเร็วสูงสุดเลยนะ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Max ก็ทำได้ดีกว่านิดหนึ่งครับ ต่อไปนะครับเป็นอัตราเร่งด้วยโหมดสปอร์ตนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่า F40 เนี่ยแซงขึ้นมานิดเดียวจริงๆนะครับ ถือว่าอัตราเร่งทั้งคู่เนี่ยทำได้ดี และต่อเนื่องกันไปเลยนะครับกับการทดสอบทำเวลา Max Speed ซึ่งเราก็จะพบว่า F40 เนี่ยทำได้เร็วกว่านิดเดียวอีกเหมือนกันนะครับ Max ก็ตามมาห่างกันแค่แบบนิดเดียวจริงๆ สรุปผลยกที่ 4 นะครับ Ninebot F40 ก็ชนะไปทำให้ตอนนี้มีคะแนน 2-2 เท่ากันครับผม
และผลการแข่งขันของวันนี้ทั้ง 4 ยกได้แก่ Ninebot Max แล้วก็ F40 นะครับ ผมว่าได้ที่ 1 ทั้ง 2 รุ่นนะครับผม 2 รุ่นนี้เนี่ยต่างคนก็ต่างมี character เป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่ารุ่น Ninebot Max เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่สมบุกสมบันขับได้ไกลแรงแข็งแรง ส่วนในรุ่น F40 เนี่ยถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ performance ก็ไม่ได้แย่ไปกว่ารุ่น Max เลยนะครับ แต่ว่าจะได้ของเรื่องการพกพาการยกขึ้นยกลงที่ถนัดนะครับผม ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้เนี่ยผมว่าดีมากๆทั้งคู่นะฮะแล้วก็สมควรที่เราจะต้องดูกันยาวๆไปอีกสักพักหนึ่งนะครับผมว่ารุ่นไหนเนี่ยจะเป็นรุ่นที่1นะฮะแต่วันนี้ผมบอกได้เลยว่ากินกันไม่ลงจริงๆสำหรับลูกค้าที่ยังสงสัยคาใจนะครับสามารถมาทดลองได้ที่นี่เลยนะครับ MONOWHEEL HQ นะครับอยู่ที่จุฬาซอย 28 ถนนบรรทัดทองนะครับหรือว่าติดต่อเราได้เพิ่มเติมที่ Line @monowheel นะครับหรือว่าเบอร์โทร 02-107-2993 และดูข้อมูลในเว็บได้ที่ www.monowheel.bike นะครับสำหรับการท้าชิงในวันนี้ผมภูมิไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ